ก็หามักจีนจะฮือหาญะจะได้สวัสดีเพื่อนๆครับจะปาไปกินร้านลาบร้านลับครับแหบรถมาเลยครับนี่แมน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 บ่ใจแมนแมนแล้วครับอันนี้รถผมรุ่นใหม่ครับนี่ครับกายหลวงพ่อเกษมครับผมเขาก็ยกมือไหว้ให้น้อยสาธุสาธุสาธุถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะครับหลวงพ่อครับ <laughs> นี่ครับแล้วก็ตั้งซื่อไปเรื่อยๆครับผมกายเส้นหลวงพ่อเกษมกายแยกวัดเจดีย์ซาวมาแล้วนะครับตั้งซื่อมาที่ผมจี้นี่คือวัดต้นธงชัยครับผมแล้วก็ซ้ายมือครับผมจะมีซอยครับจ้าเอหันอะอย่างแดงๆครับครัวชมทุ่งครับเข้าไปในซอยได้เลยครับเข้าไปแห่งประมาณสามสิบกิโลครับ <laughs> บัดใจครับประมาณสองร้อยเมตรครับตั้งซื่อเข้ามาเรื่อยๆครับเป็นลานลับนะครับเพื่อนๆนี่ครับถึงแล้วครับจอดแอด มาถึงร้านแล้วครับเพื่อนๆร้านเปิ้นก็ชื่อว่าครัวชมทุ่งครับเพื่อนๆดูบรรยากาศจะฮือพอว่าชมทุ่งชมทุ่งบ่ชมทุ่งจะได้มานี่เตียวขึ้นขะไดปลามาพอจันบนนี่ครับนี่จะฮือพอครับครัวชมต้งแหมกลางตรงบ้านเฮาเนี่ยครับดูกะอดทอวิวงามก็สามร้อยหกสิบองศาครับดูอดโตยังคือยังเหมาะยังงามปะลงมาสั่งเมนูเดียวครับนี่เมนูพิเศษตามนี่บรรยากาศภายในร้านครับผมนี่เราคนไทยไม่ใช่ขแมนะครับ <laughs> นี่ครับผมทุกคนเฮ้ยสองคนนี้มันเท่เนาะแต่เท่น้อยเลยผมน้อยนะครับ <laughs> เมนูตามนี่เลยครับนี่ครับเจ้าของร้านครับผมวันนี้บุกมาถึงครัวครับเผ็ดขมนะครับแดงปะลึงหัวแม่มือแดงแหมแล้ว
ทำไมเนาะ
ครับปอกล้าห้ามเก่งนะ
โอ้สบายมาก
สบายมาก
เพชรแกกำไว้นะห้อนต้อง
ฮะ
<coughs> วันนี้เครื่องในมันได้ขูดนะเครื่องในดำนะ
เหมาะกับเครื่องในดำนะกับเน็ต
เพราะเพราะว่าอันนี้ก็ ไอ้ <coughs> ขูด
นี่ครับสักโบกบ่ครับปอกวะ
เหมาได้ก็หาของเก่ายังหมอไม้ครับเจ้า
<laughs> เดี๋ยวบอกปอบแหวซื้อมาก่อนขอบอกเด้อลาบร้านนี่บ่ธรรมดาครับมันจะได้บ่ธรรมดาก็มันพิเศษนะครับ <laughs> ยังกินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันธรรมดากับพิเศษมันต่างกันครับนี่ฝีมือการก้นลาบนี่บัดน้อยหน้าไข่ครับเชฟแดงของเขาครับไอ้แดงของเขาครับมือสั่นแล้วนี่ฮะเอาสักโบกก็บ่เอานี่เดี๋ยวครับการก้นลาบนี่ลาบนี่แน่นอนบ่ธรรมดาครับปิ้นจลินโชว์กับเราครับพี่แดงครับผมโชว์ท่านผู้ชมกันสดๆเลยนะครับนี่หอมแดงนี่ไปขุดออกจากแปลงผักลายบ้านมาครับ <laughs> ได้ ซาครับ
ป้าป้า
อันนั้นแกงอ่อมเอิมจะแกงอ่อมแกงผักกาดใส่จีน ฮัททอ นี่แม่ควงเขาครับ น่ะ
นี่ควางไว้
ร้านนี้ควายนี่ว่างัวก็บอกลูกค้าครับ
ควายควาย
ควายครับนะร้านนี้ควายแต่แบบมีงัวครับ
ควาย บ้านแพะหนองแดง
อ่า อย่างแพะอย่างก็ป้าใจ
แห่งแม่ใจ
เออแม่ใจเนาะ
แม่ใจปอลุ้น
เออปอลุ้น
ครับ
บ้านแพะ
แพะหนองแดง
อืม
นี่ไหนน้ำพริกมาใส่กัน
นี่ครับซ่าครับผม ได้ใส่พริกลาบเจ้ะ
หยางเตี้ย
ไอ้ นี่
สองก้อนปอ แต่หอมพริกลาบนี่ก็ต้องต้องลั่นล่ะ
จิ้มน้ำพริกลาบไปก่อน
เนี่ยต่อเนี่ยต่อ
อืม เหมาะ
ปอมเปอร์
นี่ไปใส่นักนะของปอมเปอร์เนี่ย
จะได้เหรอปอมเปอร์
ใจหมอเป็นว่าใส่นักกินนักมันบะแข็ง <laughs> ที่บ้านนี่ตีนยำขวางหมดอะบ่ให้มีสักเก้าอะ
อ๋อมันแข็งอะ
ก่อนบะแข็ง นี่ครับเดือดโบะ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 เลยครับแกงผักกาดใส่จีนควายครับฮัททอ นี่ครับผักกาดนี่ก็สั่งตรงจากอิสราเอลปุ่นนะครับเออว่าจะธรรมดาเหรอนี่ ส่งเรือดำน้ำลูกอิสราเอลมามาถึงลำปางนี่
เดี๋ยวพวกกล้าไปกินแกงน้องมาต้มมัน
<laughs> ดะ รอมันยอบยอบครับ มาครับมาครับมาครับผมขอยืมกำด้วยครับ <laughs> มากินข้าวด้วยครับโอดลาบกันเลยครับเปื้อนเปื้อนลาบเหนียวเสียวแน่นอนครับตโรกำเข้าเต่าลูกกุยมาขอสุมมาอภัยค่าเจือสักหน่อยครับจัดเข้าไปหนึ่งบก <laughs> นำเข้าไปครับลาบเหนียวลาบควายนะครับร้านนี้ควายครับแบบปีงัวครับผมหัวแม่มือแดงเหมาะแตะ นี่ครับเทน้ำอมฤตลงไปครับน้ำบะเป้าครับซื้อมาแล้วก็นี่ครับแกงผักกาดที่เขาสั่งไว้โอ้โหยังคือยังเหมาะน่ากินขนาดนัก
อ๋อต้องว่าว่าว่า
บาลอนมันไปตัวไปกุยได้ก็มาไปนี่ไง <laughs> อย่าไปเป็นหัวโปเขาละออนมุนั่นเหมาะมันเดียวเลย <laughs> เออ แกงผักกาดครับ ล้ำว่าคอมเมนต์บอกกำไม่ต้องคอมเมนต์อู้เลยว่าล้ำบ่ล้ำนี่
ล้ำแต่นะพี่น้อง
เขาถามน้ำพริกลาบแล้วนะปีมเดียวเนี่ย
ครับเดี๋ยวจัดไปเดี๋ยวจัดให้
<laughs>
ยืนกินหนึ่งโสบะ
นี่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 
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยกคนกันยกคน
เออ
เด้ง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 
กันยกคน
เอ
เด้ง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 
อนึ่งน้ำพริกขา นี่นะพี่คานะพี่คา โอ้เดี๋ยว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 
โอ้จูมันจูมัน
จุดปุ่นจู้มันนะ
โอ้
เออจูมันนี่ เฮ้ยเด็ดเด็ดเด็ด นะพี่คาลายอ่ะ
น้ำใส่ไปเนาะ
เออ
ต้นถง
เอาองค์ลงมัน
ยังบอยกระท้อนนะ
มังแปะเนาะ
เป็นได้องค์ลงแมงแปะ
นี่เนาะ วอกไฟนอนมังแปะ
บ้านหนองพระเจ้านี่แก่ข้ามเรือประกันแม่นนะ ต้องขอต้นทงนะ เปิดตามไว้เพ่นะ
ซา
อืม
เปิดใช่บ่ของบ่แห้ว หาตังไหนอยู่นะ แบ่งกันจะได้มุงแปลเนี่ย
ลุงเนครับ
หาเรื่องมักกิน
หาถึงมักจีนเลย
ร้านครัวชมทุ่งครับ อยู่ต้นธงชัยซอยสิบหก คือซอยดาหลาเนี่ย
เออ
อืมซอยดาหลาซอยสิบหก
เออร้านนี้ปิดเปิดวันใดครับ
ปิดเสาร์ติดเปิดจันทร์ถึงศุกร์ครับ
ปิดเสาร์อาทิตย์เนี่ยอย่างเสาร์อาทิตย์ปิดเหรอ
มันเงียบหน่อยเสาร์ติด ใครพักผ่อนตัวอ่ะ
<laughs> นี่ว่าปอกแก้มเมา
ไว้ไว้ไว้เวลาเมาไง
เออพักผ่อนเนี่ยเนาะ
แต่มันมันมีเวลาเมาไง
เออเออ
วันธรรมดาเมานักผมได้ผมลุกผมได้อะ
เออ
เสาร์ติดตัวต่างห้าวเต็มที่เลยรับวันค่ำ
เอ้ย มาได้เลยครับร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
แปดโมงครับผม
อืม
ปิดสองทุ่มแต่ติดลมมันยาวไปเลย
ครบ เออ แม่
อ่ะตอนนั้นนี่
ลาบ
ครับ
ครับ
แกงผักกาด ซาลาบอันนี้กินหนึ่ง
อืม
ดอกเน็ต
น้ำพริกข่าผักดอง
อ่าน้ำพริกขาผักดอง แล้วป้ากันไหมคลิปต่อไปครับวันนี้กับครัวชมทุ่งครับสวัสดีครับ พิกัดตามนี่ครับปักหมุด Google Map มาได้เลยครับสวัสดีครับ